สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลธีรา เข้าศึกษาอยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลธีราของเรานั้น ให้ความสำคัญกับเด็กนักเรียนทุกคน และมีความพร้อมที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนักเรียนให้ครบทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยทางโรงเรียนนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 บูรณาการร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบโครงการ หรือที่เรียกว่า Project Approach พร้อมกับสอดแทรกกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เป็นพื้นฐานสำคัญ ด้วยการประเมินตามตัวบ่งชี้ที่เหมาะสมกับวัยของเด็กนักเรียนในแต่ละช่วงอายุ การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนของโรงเรียนอนุบาลธีรา ได้เล็งเห็นความแตกต่างระหว่างบุคคล ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยตามวัย เพื่อให้เด็กนักเรียนได้รับความรู้ที่อยู่คู่กับตัวนักเรียนไปตลอด และมีความสุขระหว่างที่ได้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนอนุบาลธีราของหนู ยังฝึกฝนเน้นเรื่องมารยาททางสังคมไทย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยผ่านกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทุกคนรู้จักอนุรักษ์ความเป็นไทย และเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพ คู่คุณธรรม เป็นกำลังหลัก กำลังสำคัญ ช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป สุดท้ายนี้ หนูและเพื่อนๆชาวอนุบาลธีรา ขอแนะนำโรงเรียนอนุบาลธีราเป็นหนึ่งตัวเลือกของผู้ปกครองที่กำลังมองหาโรงเรียนให้บุตรหลานของท่าน ซึ่งคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลธีรานี้จะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีจนสำเร็จการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ระดับชั้นอนุบาลจนระดับประถมศึกษา ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านมองโรงเรียนอนุบาลธีราแห่งนี้ เหมือนว่าเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรา และพวกเราจะดูแลกันเหมือนดั่งครอบครัวเดียวกัน มาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวอนุบาลธีรานะคะ ขอบคุณค่ะ